โย่สวัสดีครับ เราก็มาเจอลูกชายเพื่อนรักผม ลูกไอ้บู มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ ก็เด็กก็ มีขี้หูตรงนี้มันเป็นน้ำที่สระผมเข้าไป ขี้หูก็เลยเป็นไขมันแล้วก็แฉะอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างใน อาจจะมีผงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ดูแล้วเหมือนมีแผ่นนิดนึง ตอนนี้สิ่งที่จะทำก็คือเกาไปเล่นๆ ก็ไม่ได้เกาเล่นอย่างเดียวครับ เกาแล้วก็เอาขี้หูออกมาด้วย แต่ว่าเราไม่ต้องแซะแล้วงัดอะไร เพราะว่า มันสามารถขูดออกมาได้โดยตรงได้เลย แล้วก็ น้ำหนักนี่แบบ ต้องใช้คำว่าอะไรสบายๆเลยครับ เพราะว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าแกจะเจ็บหรือว่าอักเสบอะไรนะ ถ้าขอบรอบนอกนี่นะครับ ที่ประมาณ1เซนเราสามารถเกาแบบให้มันๆได้ทันทีเลย โอเค โอเค ใช่ ตอนนี้จะทำอย่างไร โอเค ผมก็พยายามอีกนิดนึง ตอนนี้ผมเข้าไปโซนตรงกลางด้านในแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมี แผ่นขี้หูหรือว่า ใช่ป่ะเนี่ย ผมลองแซะเบาๆก่อน ผมค่อยๆกดน้ำหนัก ผมก็ไม่รู้มันเป็นขี้หูเป็นแผ่นหรือว่าเป็นหนังหนานะ เพราะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเนินแล้วก็คดไปคอดมา แล้ว ถ้าใช้ข้าวต้มบัตรมันก็จะมาถึงเนินตรงนี้ก่อน มันก็เลยเหมือนหนาๆ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอันดู เอาบางลงมาหน่อยแล้วดูว่าแซะได้ไหม ไม่น่าใช่ละ ถ้ากดอีกนิดนึงก็เริ่มมีเลือดไหลอะครับ ไม่ได้ อ่ะ ลองดูตรงนี้ ตรงนี้มีนิดนึงสะดุดออกมาละ โอเค แต่อีตรงนี้ที่ผมคิดนี่ไม่ใช่ละ เป็นหนังหนาเฉยนะครับ แล้วก็มันจะมีแค่นี้เห็นไหมเศษนิดเดียวเอง <coughs> ตอนนี้ผมก็กลับไปใช้อันเดิมแล้วก็ ที่จะเพิ่มเติมก็คือมุมแล้วก็อย่าขอเปลี่ยนมุมก่อน เอาแสงผมแสงปุ๊บแล้วผมก็ เริ่มมองไปที่ทางด้านขวาแล้วก็ชิด เสร็จแล้วผม เกาด้านขวาเขา ด้านขวาต่อเนื่องมุมล่าง ลากยาวไปถึงกลางหูนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ด้านบน ปรับมุมนิดหนึ่งในการเกามาด้านบนนะครับ ด้านบนไม่มีปัญหาอะไร ขอบแก้วหูดูจากมุมนี้ปุ๊บเนี่ยทะลุไปถึงแก้วหูดีไม่ทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ ไม่ทะลุไปที่หูซ้ายไปหูขวาได้เพราะว่ามีแก้วหูกั้นอยู่ <laughs> พูดเล่น ตอนนี้ก็คือไม่มีขี้หูแล้วนะครับผมจะเอาอีนี่เกาเล่นอย่างเดียวแล้วนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมชอบเอาไปเกาเล่นก็เพราะว่าเขาทรงมนและก็กลมหมด ไม่ว่าจะโดนมุมแคบมุมอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่บาด ขณะที่อันอื่นนี่ถ้าพลาดไปมันบาดเนื้อได้แล้วก็ทิ่มเนื้ออักเสบได้ครับก็เลยชอบใช้อันนี้ในการเกาหูเล่น เดี๋ยวเพื่อความมันเข้าไปอีกเราจะใส่น้ำยาเข้าไปแล้วก็เกาครับ พอตอนเกาเนี่ยเสียงก็จะดังคืดๆแล้วไอ้หูที่เราขูดขูดมันก็สะใจแล้วใช่ไหม พอเราใส่น้ำยาเข้าไปน้ำยามีความชุ่มชื้น พอยิ่งเกาปุ๊บไอ้คราบเก่ามันออกใช่ไหมความชุ่มชื้นก็เข้าไปแทนแล้วมันหายคันทันทีเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือ เสียงมันจะทึบแล้วก็แน่นขึ้น ซึ่งไอ้เรื่องนี้ผมบรรยายเองไม่ได้อะแต่ลูกค้าเนี่ยแต่ละคนก็พูดมา feel ไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกคนก็ happy ตอนที่ใส่น้ำยาไปแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ใส่น้ำยาไปแล้วก็ล้างอ๋อจะมีอยู่ประมาณ 5-6 คนครับที่ไม่อยากให้ใส่น้ำยาจนไปถึงแก้วหู เพราะแกรู้สึกว่าพอใส่ไปถึงแก้วหูแล้วแกเหมือน คนจมน้ำแล้วมันเหมือนมี ใครใครเคยดำน้ำเล่นแล้วมันมีวิ่งวิ่งเห็นดาวเห็นเดือนในน้ำอะครับ ซึ่งไอการเห็นดาวเห็นเดือนในน้ำเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจแล้วมันเป็นไปได้ยังไงอะ ใครเคยเป็นไหมมันวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เหมือนมีประกายดาวรอบๆตัวเงี้ย แล้วมันก็เหมือนแสบจมูกแสบอะไรกันอะไรประมาณนั้นอะ ซึ่งผมก็เอ๊ะไออาการนี้มันมาเกี่ยวได้ไงเขาบอกเกี่ยวมันใส่เข้าไปแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเลยว่ะ เอ๊ะหรือว่ามันจะเมาหัวนะเราก็ไม่รู้อ่ะ เมาหัวอ๋อคำว่าเมาหัวเหมือนเวียนหัวเวียนศีรษะอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ ตอนนี้ผมจะใช้สำลีแล้วนะ เราจะใช้สำลีไปปั่นเล่นๆนะครับ เน้นเลยนะครับว่าปั่นเล่นอย่างเดียว อาจจะมีคราบขี้หูออกมาก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ด้านนอกเนี่ยก็คืออย่างนี้อย่างเงี้ยไอ้ถูอย่างเงี้ยมีคราบขี้หูที่เป็นสะเก็ดอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่ด้านในไม่รู้จะมีไหม ก็ปั่นเล่นๆครับโอ้มี หลุดออกมาละ นี่ก็หลุดออกมาละเอาออกมาเลย เดี๋ยวเราจะทำสำลียาวขึ้นนะครับตอนนี้มันเหลืองละเห็นไหม ผมเปลี่ยนสำลีก่อนนะเราเปลี่ยนสำลีก่อน เราก็จะทำสำลีเล็กๆและยาวขึ้นมา เอาสำลีเล็กๆและยาวขึ้นมา แล้วเราเอ้าเสือกหลุดครับเพราะว่าเราบีบไม่แน่นเอาใหม่เอาใหม่ ต้องบีบตรงโคนนี้แน่นๆนะเห็นไหมพอประมาททีไรชอบเกิดอาการนี้ทุกที งั้นเวลาทำอะไรต้องไม่ประมาทนะ เย่ตอนนี้ผมไปถึงแก้วหูแล้ว นวดเบาๆไปเรื่อยๆ นวดเบาๆ ใช่ๆคืนนี้เป็นรอบ8ทีมเลยนะ บราซิล จะแพ้โครเอเชียผมฟันธงเลย ที่ผมเชื่อว่าจะแพ้โครเอเชียเพราะว่าตัวโครเอเชียเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่ขณะเดียวกันเนี่ย เขาเล่นบอลเร็วได้ เล่นบอลกับพื้นดีและ control บอลดีที่สำคัญยิงจุดโทษเก่งมากวันที่ชนะญี่ปุ่นนี่ติดตาตึงใจตรงยิงจุดโทษเลยครับ และกลายเป็นว่าประวัติเขาก็คือ ยิงจุดโทษ4 ปีที่แล้วเขาก็ยิงเก่งอย่างเงี้ย แล้วโครเอเชียเนี่ยเป็นประเทศ ที่เล็กนิดเดียวครับ แต่ว่าประชากรส่วนใหญ่เขา กับประกอบอาชีพที่เป็นนักกีฬาอาชีพกันเยอะมากและประเทศนี้ถ้า ย้อนกลับไปในอดีตคนพวกนี้ก็คือมีเชื้อสายที่เป็นนักรบเก่า ร่างกายกล้ามเนื้ออะไรเขาก็เลยเหมือนแบบ เครื่องจักรสังหารน่ะ พอมาเล่นกีฬาอะไรเขาก็มีพรสวรรค์ จากกล้ามเนื้อจากรูปร่าง เป็นนักกีฬาตัวใหญ่ที่เคลื่อนไหวเร็วแล้วก็แข็งแกร่งมาก ประกอบกับมาเล่นแล้วก็ เป็นทีมดีมากถึงแม้ว่าตัวเก่งที่สุดของเขาโมดิกเนี่ยจะแก่แล้วนะแต่ว่าก็ยังมีความฟิตสูงมากเลยแล้วก็โอ้ ไม่รู้จะพูดไง มันเจ๋งอะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามัน เบอร์แต่มันไม่มีกองหน้าแบบอีเบย อายุ21แบบโปรตุเกสที่ยิง3ลูก วันนั้นนะ ยิง3ลูกเลยนะอีกองหน้าอายุ21ที่มาแทนโรนัลโด ไอ้เจ้านั่นเก่งมากแต่ถ้าเทียบกับเอ็มบัปเป้กับชิลูก็ยังเทียบไม่ได้นะครับเอ็มบัปเป้ตอนนี้นี่ก็คือ น่าจะเป็นกองหน้าเบอร์1ของโลกไปแล้ว ส่วนอังกฤษเนี่ยผมดูยังไงก็ไม่ผ่านฝรั่งเศสที่มีเอ็มบัปเป้กับชิลูแล้วครับนอกเสียจากว่าอังกฤษจะแก้ไขเรื่องเกมรับของตัวเองได้ อย่าลืมนะครับ อังกฤษเนี่ยเจอทีมนอกทวีปอ่ะเขาไม่กลัวหรอกครับ เขากลัวทีมในทวีปเนี่ยแหละครับพอเจอทีมในทวีปหรือทีมที่อยู่ชั้นบอลเดียวกันเนี่ย ด้วยเซนส์บอลด้วย ผมจะพูดไงเดีย ความฉลาดไหวพริบปฏิภาณเนี่ย อังกฤษจะสู้ชาติอื่นไม่ได้ครับถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าลูกวอกอ่ะ คือลูกเจ้าเล่ห์เพทุบายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสู้ฝรั่งเศสหรือพวกอิตาลีไม่ได้นะครับ พวกนี้มีมากกว่า พวกโคเอแอกเนี่ยก็มีลูกเล่นลูกอะไรแพรวๆอย่างนี้มากกว่า แต่ ถ้าแนวทางที่ผมอยากให้ประเทศไทย ทำแล้วเนี่ย ก็ควรจะเป็นแนวทางของไอ้ญี่ปุ่นมากกว่า ญี่ปุ่นเนี่ยด้วยรูปร่างเขาเล็กเขาไม่สามารถพัฒนารูปร่างให้ใหญ่โตแบบเดียวกับที่นักกีฬาในยุโรปได้เขาก็เลยใช้ มาแก้ไขด้วยไอ้ความเร็วกับความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบทีมนะ มันมีอยู่ไม่กี่ข้อที่เป็นหัวใจหลักในการพัฒนาฟุตบอลนะ10 ข้อหรือกี่ข้อผมจำไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ว่าคือคุณจ่ายแล้วไปแล้ววิ่งไปข้างหน้าจ่ายปุ๊บวิ่งแซงคนที่เราจ่ายวิ่งไปข้างหน้าเพื่อไปทำทางทำพื้นที่ให้เพื่อน จ่ายแล้วทุกคนเคลื่อนตัวเพื่อหาช่อง วิ่งเข้าไปในโซนคู่ต่อสู้ครับแต่อยู่ระหว่างกลางระหว่างช่องเพื่อให้เพื่อนได้จ่าย ซึ่งการทำชิ่งการวิ่งหาพื้นที่อย่างเงี้ยมันทำให้ โอกาสในการที่จะถูกแย่งบอลมันน้อยแล้วก็ใช้ความเร็ววิ่งเข้าสู้เนี่ยแต่ว่า โอกาสเสียก็มีสูงนะครับเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความผิดพลาด ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคนที่เล่นเร็วขนาดนี้ต้องแม่นยำแล้วก็ จะใช้ไงเนี่ยมี สมาธิตลอดเกมเลย โอ้ตอนนี้ก็ หายคันละเดี๋ยวก่อน ขออีกสัก2 ทีไหมเนี่ย ตอนนี้ยาวๆเลยแต่เนี้ยนวดแก้วหูได้ตรงเลย ก็จะสบายมากเลยนะครับทำอย่างเงี้ย งั้นคืนนี้ฟันธงเลย ว่าคู่แรกเนี่ย อีบราซิลจะแพ้โครเอเชีย คู่ที่สองคู่ที่สองฝรั่งเศสอังกฤษมันพรุ่งนี้มั้ง คู่ที่สองใครวะ ลืมไปแล้วอยู่ก็ลืมเลยฮอลแลนด์สิ ฮอลแลนด์จะใครวะ อาร์เจนตินาใช่ คู่ที่สองฮอลแลนด์เจนตินา คิดว่า อาร์เจนตินาเมสซี่ก็คงจะกลับบ้านไปพร้อมกันเนย์มาร์แน่นอน เพราะดูแล้วปีนี้ อเมริกาใต้ มีนักเตะที่แบบ ทั้งบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินาเนี่ย ความสมดุลในทีมมันไม่มีครับแก่ไปกันหนุ่มไป แล้วก็ปีนี้ก็เลยกลายเป็นเน้นบอลที่เป็นเน้นประสบการณ์ และทีมไหนที่ผนวกกันระหว่าง เด็กหนุ่ม กำลังห้าวกับ คนมีประสบการณ์ที่มีชั้นเชิงและคุมจังหวะฟุตบอลดีๆนี่ นาทีนี้ผมก็ยังดูว่าฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เนี่ยเจ๋งกว่าว่ะ ฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ที่ผมกล่าวว่าพอถึงเวลาถ้าไม่มีอะไรจะผิดพลาดอย่างที่ผมคิดนะฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์ จะเข้าชิงกัน แต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมถึงขนาดขายบ้านขายรถแล้วไป ตามหาความฝันขนาดนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวจะเจ๊งแล้วตัวใครตัวมันป้าเราไปดูข้างนู้นกันต่อ โย่เรามาข้างขวากันต่อเลย ข้างขวานี่โอ้ มีไข่อยู่ครับ ผมจะขูดไข่ออกมาเลย ข้างนี้ก็แฉะนิดเดียวครับแต่มันกำลังจะแห้งแล้วเพราะว่าเราไปแค่ข้างโน้นนานแต่ว่าหลังจากสระผมมันก็จะมีแบบนี้ครับ นี่คือไข่ที่มันเริ่มแห้งแล้วนะครับ เมื่อกี้มันยังเป็นน้ำๆกันอยู่เลยตอนที่แคะข้างนู้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ขูดออกได้ ก็ขูดออกมาเลยนี่ไงนี่ไงเห็นไหม เศษน้อยๆอย่างเงี้ย มาเคาะกับขาตั้งกล้องเลยก็ได้ โอเค เราก็ค่อยๆเกา เกาเกา ตอนนี้เกาแล้วก็ขูดเอา ขี้หูผงๆออกมาเลยนะ ใช่ ใช่ เราก็เกาไปเรื่อยๆ เกาไปเรื่อยๆ เย่ โอ้โหโห ก็เกาให้หายคันกันที่เจโอ้ตรงนี้มีรอยหนังหนาแบบข้างนู้นเลยอะครับ ใช่ เอ๊ะทำไมหูข้างนี้ไม่ลึกวะ หูข้างซ้ายลึกกว่าหน่อยนึง แต่ว่ากว้างขวางเหมือนกันเลยนะครับ เป็นท่อตรงเนินมีนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็เกาไอ้ตรงเนินๆที่ บางที สำลีไปไม่ถึง มันก็จะหายคันได้นะครับ ตอนนี้เราก็เกามาถึงตรงนี้แล้ว เย้ โอเค ผมค่อยๆเกาไปเบาๆ เกาไปเรื่อยๆโอเคโอเคโอเค เย้ มา ตอนนี้ผมจะใช้น้ำยาแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วนะ มันไม่มีนะ อันนี้นะ โอเค เราจะนั่งเกากันไปเล่นๆอย่างนี้เรื่อยๆก่อน ผมดูแล้วแบตยังเหลืออยู่ยังไม่หมดง่าย โอเค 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 เย้ ใช่ ผมเกาไปที่ขอบหูเบาๆ ไปที่ตรงกลางเบาๆ ลดความเร็วลง ลดน้ำหนักลงนิดนึง ใช่ ช่วงชักก็สั้นลง โยมาตรงขอบๆนี้แล้ว กับฟุตบอลโลกนี่ มันมีทายผลกันด้วยนะ แต่โอ้ปีนี้ก็ไม่ได้เล่นนะ4 ปีที่แล้วเล่นสนุกอยู่ 2 ปีที่แล้วก็เล่นยังเล่นยูโรดู ที่เคยได้ก็มีอยู่ครั้งเดียวตอนสมัยนั้นก็คือยินเหล็กครับ ยินเหล็ก ตอนนั้นผมส่งยินเหล็กไป แล้วก็ไอคนที่ได้รางวัลนี่กลับเป็นนู้นบ้านผมที่กรุงเทพไม่ใช่ที่นี่ไง ผมก็ส่งชื่อที่นี่แล้วก็ส่งชื่อที่นู่นด้วย ดันไปออกที่นู่นหมดเลยบ้าจริงๆเลย เพราะตอนนั้นอะผมดันไปคิดว่าถ้าถูกวันแล้วต้องลงไปรับเองแม่งไกลเสียเวลาบางอย่างก็เลยน่ะลองเอาไปให้บ้านที่กรุงเทพดู ผลปรากฏบ้านที่กรุงเทพถูกไว้ แล้วบางอย่างก็ส่งมาให้บางอย่างก็ต้องไปเอาเอง แต่ที่มันส่งมาให้ก็ของมันกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกอะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเพราะตอนนั้นเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยร้านตัดผมที่ใช้ ยินเหล็กเยอะมาก ใช้ใบมีดโกนยินเหล็กผมก็เลยเก็บกล่องเอาไว้แล้วผมก็เอากล่องพวกเนี้ยมาเขียนชิงโชค โอ้โหเรียกว่าผมนี่แบบ ชอบมากเลยเรื่องเสี่ยงดวงเนี่ย ผมเป็นคนชอบเสี่ยงดวงแล้วก็มีความฝันอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างเรื่องที่ผมฝันล่าสุดเนี่ย ก็คือ แบบคืนนอนไปแล้วมันหลับฝันเองว่าเพื่อนฝรั่งผมเนี่ยอยู่ๆมันไม่มีทายาทไม่แต่งงานไม่อะไรแล้วมันจะตาย แล้วก็เรียกผมไปคุยเสร็จแล้วก็บอกว่าจะให้ทรัพย์สมบัติผมโอ้โหแบบหมื่นกว่าล้านนะผมดีใจมากเลยอะ ตื่นขึ้นมาผมก็รีบเล่าให้เมียฟังเมียผมว่าเธอนี่ฝันบ้าๆบอๆ แล้วก็เอ๊ะฝันแบบนี้มันก็มีความสุขเหมือนกันนี่เอ๊ะทำไมมันจะเป็นบ้าบอได้ยังไงอะ ในเมื่อสิ่งที่เราจับต้องได้ก็คือ พอมันมีความสุขเนี่ยไอสารแห่งความสุขความสบายเนื้อสบายตัวสบายใจแล้วก็อารมณ์ดีเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แบบไม่ คือกลายเป็นว่าไอ้วิธีเราฝันอย่างนี้แล้วคิดในแง่บวกของคนเนี่ย มันก็จะทำให้ เกิดสารที่หลั่งออกจากต่อมใต้สมองเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับเซลล์ต่างๆนะครับ ดีกว่าคิดคำนวณด้วยความถูกต้องหรือหลักวิชาการแล้วทำให้ใจเป็นทุกข์ทำให้เครียดทำให้กังวลอย่างเงี้ยผมว่า พอเริ่มคิดเนี่ยไอ้ต่อมใต้สมองก็หลั่งสารที่เป็นพิษออกมาอยู่ตลอดนะ แล้วร่างกายมันก็เลยเสียครับ คนที่เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งความดันเขาก็ไม่รู้ตัวแล้วว่าที่เขาเป็นเขาเป็นเพราะแบบนี้โดยอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะมีผลถึงเป็นมะเร็งกันอะ ซึ่งก็ ผมไม่มีผลวิจัยนะอันนี้คือผมคิดเอาเองนะ เพราะผมเคยสงสัยเรื่องไอสารอะดรีนาลีนหรือสารเอนโดรฟินอะไรพวกนี้แล้วผมก็ไปดูเอ้ามาจากต่อมใต้สมองหมดแล้วไอสารพิษก็มาจากต่อมใต้สมองต่อมไร้ท่อทั้งนั้น แล้วก็เลยอ๋อ พออ๋อพวกผมก็คิดเองเออเองแล้วผมก็ลองมาดูกับตัวผมเองเนี่ยว่าเป็นยังไง ผลปรากฏว่าอาจจะใกล้เคียงกับความจริงก็ได้หรืออาจจะไม่ใกล้ก็ได้นะ ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อ เย่ตอนนี้ผมก็ใช้สำลีไปปานด้านในแล้ว โย อย่างเมามันเลยครับ เดี๋ยวนะผมถูก่อน ถูตรงโซนกลางนะครับตอนนี้ผมขมวดปมมาแล้วนะมันไปไม่ถึงขอบแก้วหูนะครับ เป็นโซนกลางแล้วก็หมวดปมเข้ามาแล้วก็ถูทุกมุมเลย บิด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 เพื่อจะเอามุมที่ผมต้องการ ใช่ อันนี้ขี้หูก็จะไหลออกมาหมดไอ้ที่ ละลายเลยอะไรก็จะเป็นคราบแบบนี้เห็นไหมก็หลุดออกมาหมดเลยนะครับ แบบ สบายใจหายห่วงเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็จะพันสำลีที่แก้วหูกันแล้ว ก็จะพันไปเรื่อยๆ ใช่พรุ่งนี้มันวันที่10ผมก็จะไปถ่ายรูปวิ่งตอนตี 5ถ้าคืนนี้ดูบอลนอนเที่ยงคืนก็หลับไปสัก4 ชั่วโมงกว่าตี 5ตื่นมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปถ่ายรูปวิ่งของ ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์เขาจัดงานวิ่งที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะ ตื่นทันไหมนะน่าจะทันอยู่อ่ะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจะลองเอาเลนส์ตัวใหม่ไปถ่าย ปกติผมชอบถ่ายด้วยเลนส์55 f 1.8 แต่เที่ยวนี้จะลองเอา f 2.8 24-70 ไป แต่ความคมกริบความอะไรเนี่ยสู้เลนส์ fix ไม่ได้นะครับ 24.7 ซูมเข้าซูมออกเนี้ยไอเลนส์ที่มันซูมเข้าซูมออกได้อย่างเงี้ย มัน ความคมคุณภาพของภาพ อะไรเนี่ยมันก็จะสู้เลนส์ fix ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเลนส์ fix เนี่ยมันก็จะเสียอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ การซูมเข้าซูมออกมันต้องซูมด้วยตีนไง แต่ 24-70 เรายืนอยู่ที่เดิมแล้วเราก็ซูมเข้าซูมออกได้แล้วก็อย่างนี้มันก็เจ๋ง โอเค ตอนนี้ผมเน้นไปที่แก้วหูเลย ขอบแก้วหูด้วยโอ้แม่ สนุกอะไรเช่นนี้ ใช่ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบ เพราะว่าผมว่าชอบลืมเลยเพราะว่ามีแฟนคลับ อยู่กลุ่มหนึ่งก็ชอบให้ทำสำลียาวๆเนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วไม่รู้ มันเกิดความสะใจกันยังไงก็ไม่รู้ผมก็ ลองทำแล้วกัน เพราะผมดูไม่ว่าจะเสียบสั้นเสียบยาวขอไปทบแก้วหูมันก็จบอะครับ แต่ว่ามันจะให้ความรู้สึก ลึกสุดติมันแบบเห็นชัดๆเลยครับว่าเข้าไปนี่ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าเต็มคาราเบลกันไป เพื่อนๆแล้วครับอยู่ทางบ้านนี่เตรียมตัวจะไปเที่ยวไหนกันหรือยัง ใกล้จะปีใหม่แล้วไม่มีที่ไปผมขอแนะนำเลยครับเชียงรายบ้านเราตั้งแต่วันที่ 24 25 เนี่ยมันก็จะเริ่มมีงานดอกไม้จะเปิดแล้วนะครับงานดอกไม้เชียงรายเราจะมี2เจ้านะครับ ของอบจ.ก็จัดของเทศบาลก็จัด ทั้งอบจ.และเทศบาลจัดดอกไม้เหมือนกันที่เดิมเลยนะครับแต่ รสนิยมและความชอบไม่เหมือนกันนะครับถ้าไปดูสถานที่สวยงามก็ไปที่อบจ.เลยครับแต่ถ้าอยากดูแบบดอกไม้แน่นๆเต็มอัดแน่นแล้วก็พื้นที่ไม่กว้างมากและเดินไม่เมื่อย เดินแบบชั่วโมงเดียวทั่วงานก็ต้องเทศบาลเลยนะครับ ตอนกลางคืนของทุกคืนในเทศบาลก็จะเปิดเพลงเบาๆ โดยเฉพาะวันเสาร์นี้ก็จะมีดนตรีในสวน ส่วนกลางวันไม่รู้มีอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เมมให้กำลังใจกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้กำลังใจโดยตรงก็นี่เลยครับธนาคาร UOB 761-132-045-4 บุษวงค์กฏอยู่ยืนยง5บาท10บาทโอนมาได้เลยครับ บายเจอกันคลิปหน้า